ว่าจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน เมื่อเขากลับมาถึงสุสาน ทุกอย่างดูเงียบสงบกว่าครั้งก่อน เขาเดินเข้าไปในสุสานด้วยความตั้งใจ และเริ่มสวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณเหล่านั้น ทันใดนั้น ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง และเขารู้สึกได้ว่ามีมือหลายมือจับตัวเขาไว้ ธนวัฒน์เปิดตาและเห็นวิญญาณมากมายล้อมรอบเขา พวกเขาดูไม่โกรธแค้นอีกต่อไป แต่กลับดูเศร้าและสิ้นหวัง เขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่พวกเขาต้องทนมานาน เขาจึงสวดมนต์ต่อไปด้วยความตั้งใจ และในที่สุด วิญญาณเหล่านั้นก็ค่อยๆจางหายไป พร้อมกับความรู้สึกสงบที่แผ่กระจายไปทั่วสุสาน หลังจากคืนนั้น ธนวัฒน์ไม่เคยกลับไปที่สุสานอีกเลย เขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขา และเรื่องราวของสุสานร้างแห่งนั้นก็กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมาจนถึงทุกวันนี้